มีเมนูใหม่ add on มาแล้วนะครับผมนี่นักเก็ตหมึกทอดใหม่ล่าสุดนะครับผม โอ้ มันดูนวลๆขาวๆนวลๆดีนะครับไข่ๆอ่ะจัดไปครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับนักเก็ตหมึกทอดนะครับผมโอ้โหเมนูใหม่นะครับ เป็นอารมณ์นักเก็ตอ่ะเป็นหมึกทอดนั่นแหละครับง่ายๆเออหมึกทอดเขาบอกเนื้อนุ่มหมึกแน่นเต็มคำนะครับเขาว่าอย่างนั้นและฉีกเลยนะครับผม กลิ่นดีครับเหมือนนักเก็ตปลาเลยนะครับเกือบลืมนะครับเขามีซอสพริกส่วนตัวมาด้วยครับ เอส ดี เอฟ นะครับผมอ่าเป็นซอสพริกที่เขาให้มาเดี๋ยวผมจะลองแบบ original ก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเห็นเมนูใหม่ผมเลยเล่นก่อนเลยดูดิจะเหมือนนักเก็ตปลาหรือเปล่า อืม มีความเด้ง ของหมึก อร่อย ไม่ต้องปรุงนะครับอุ้ยอร่อยเลยอร่อยครับอร่อย แน่นเนื้อนุ่มเต็มเต็มคำเหมือนที่เขาบอกนะครับ แต่รสชาติเขาเนี่ยเหมือนนักเก็ตนักเก็ตปลา เอ่อแล้วก็นักเก็ตไก่นะครับอารมณ์ไปทางนั้นเหมือนกันเลย อีกสักชิ้น วิดีวิดีวิดีเป็นเมนูใหม่ที่ดีเลยครับ ไหนขอดูครับว่าซอสพริกส่วนตัวเขาจะเป็นยังไง ก็เหมือนที่เขาแถมมานะครับลองดูว่าจะแตกต่างไหมนะครับ โอ้สีนี่เหมือนเลยไปครับซอสพริก เอส ดี เอฟ อืมมีความเปรี้ยวหวานกว่านะครับไม่เผ็ดเลยนะครับ มันให้รสชาติเปรี้ยวกว่าซึ่งผมไม่ค่อย เท่าไหร่นะผมว่า อืม ตัดรส แก้เลี่ยนได้ดีนะครับผมแต่ว่าผมว่าเดิมๆดีกว่า หรือไม่ก็เป็นผงพริกเผ็ดๆอ่ะอันนี้ก็จะอีกรสชาติหนึ่งนะครับผม ไปขอเพียวดีกว่า หอมกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆโหดีครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเมนูนี้นะผมให้ซ้ำนะครับโอ้โหดีนะครับอร่อย อืม อืม ได้หลายชิ้นด้วย อร่อย ที่เขาตัดซอสพริกมาเนี่ยถ้ากิน นานๆเข้ามันจะเค็มนะครับเขาเลยตัดรสมาก็ดีครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดี ซอสพริกเขามันไปทางบ๊วยนะครับขอราดอีกทีก็ได้นะครับ คุ้มแล้วครับวันนี้ เจอเมนูอร่อย <laughs> นี่ครับผมก็เพิ่งเป็นเมนูใหม่ที่เข้ามาเมื่อคืนนี้เลยครับ ท่านใดสนใจสามารถไปตามกันได้นะครับทุกสาขานะครับนักเก็ตหมึกทอดนะครับผมไปสองชิ้นคู่ สุดยอด <coughs>